สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิตก็มาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนิตมีอะไรมาให้เด็กๆได้ทดลอง หัดท่องกันด้วยแหละ เพราะว่าเด็กๆเคยหัดท่องกับครูนิตที่โรงเรียนแล้ว งั้นวันนี้เดี๋ยวครูนิตจะมาพาเด็กๆทวนกันอีกรอบนะคะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันคือหนึ่งวันอาทิตย์ สีอะไรคะเด็กๆ หนึ่งวันอาทิตย์สี ชัดไหมคะ หนึ่งวันอาทิตย์สี แดง สองวันจันทร์สี สีเหลือง สามวันอังคาร สีชม ชมพู ชมพูนะคะเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ชมพู สี่วันพุธสี เขียว ห้าวันพฤหัสบดีสี ส้ม ส้มนะคะ หกวันศุกร์สี สีฟ้า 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 เจ็ดวันเสาร์สี สีม่วง สีม่วงค่ะเด็กๆ อ่า สีม่วงนะ อ่า งั้นทวนใหม่นะคะ หนึ่งวันอาทิตย์สี แดง สองวันจันทร์สี เหลือง เห็นไหมคะ สามวันอังคารสี ชมพู สี่วันพุธสี เขียว ห้าวันพฤหัสบดี สีส้ม อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะ หกวันศุกร์สี ฟ้า สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สี ม่วง อ่า ครบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ อืม อ่ะ งั้น สีเราทราบไปแล้ว แต่เด็กๆ ที่คุณครูนิดเคยสอน อ่า เรามาทดสอบภาษาอังกฤษกันด้วยดีกว่า ดีไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูนิดเปลี่ยนท่านั่งก่อน นั่งนานๆเมื่อยแล้ว อ่ะ สีแดง red red สีแดง yellow สี เหลือง pink สี ชมพู Green สี เขียว Orange สี ส้ม Blue สี ฟ้า Purple สี สีอะไรคะ สีม่วง อ่า แล้วคราวนี้คุณครูจะแถมไปอีกสองสีนะคะ อ่า black black สีอะไรคะ black สี ดำ white อ่า อีกด้านของสีเหลือง อ่า ครูเรียกให้ดู white สี ขาว อ่า white ขาว black ดำ purple ม่วง blue ฟ้า orange ส้ม green เขียว pink ชมพู red สีแดง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้ เอลซ่านิดขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย